สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะพามาทำต้มยำกุ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็จะมาตำพริกนะคะ อันนี้เป็นครกนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ครอบนะคะ กันกระเด็นเนาะ นี่นุ่นจะตำพริกนะคะ เอาไว้ทำให้ ต้มยำเราแซ่บๆนะคะ ก็ตำไปค่ะ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ นุ่นของนุ่นจะใส่แปดเม็ดนะคะพริก ค่ะพริกนุ่นก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะตักใส่ชามไว้นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแกะกุ้งนะคะ แกะกุ้งก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆก็แกะ บีบตรงส่วนหัวตรงปลายนะคะ ออกนะคะ ให้เหลือส่วนมันหัวมัน ส่วนที่เป็นมันกุ้งเอาไว้อะนะคะ เวลาเราทำ ต้มยำกุ้งมันจะได้แบบ น้ำตรงหัวเขาจะออกมาเขาก็จะได้ อร่อยนะคะ ส่วนหนวดนี่นะคะ ก็ตัดทิ้งก็ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบก็เก็บไว้ก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนหนวดนี่นุ่นจะตัดเขาทิ้งนะคะ แล้วก็ ตัวนะคะนุ่นก็จะแกะออกนะคะ ให้เหลือแค่เอ่อหางเขาไว้นะคะ มันก็จะดูสวยงามขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วให้เราผ่าหลังนะคะ แล้วก็เอาเส้นตรงกลางหลังออกนะคะ เส้นดำนี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็ทำให้หมดเลยนะคะ กุ้งของเรานะคะ กี่ตัวก็ทำให้หมดนะคะ แบบนี้นะทำเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักๆกันนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ อันนี้กุ้งที่นุ่นแกะแล้วนะคะ ติดหัวติดมันเขาด้วยนะคะ มันตรงหัวเขานะคะ จะได้ ให้น้ำต้มยำของเราเข้มข้นนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็น มะนาวค่ะ แล้วก็พริก ที่เราตำนะคะ อันนี้นุ่นแนะนำให้ใช้แบบตำนะ เพราะว่ามันจะได้แบบ เข้มข้นนะคะ มันจะได้แบบว่า รสชาติรสจัดนะคะ ถ้าเราแบบหั่นพริกใส่มันก็จะได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะไม่เข้มข้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดนะคะ อันนี้นุ่นจะใช้เห็ดของที่นี่นะคะ เพราะว่านุ่นไม่มีนะคะ แล้วก็จะเป็นตะไคร้ทุบค่ะ แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ข่าค่ะ ข่าก็ทุบนิดหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เป็นผักชีนะคะ ผักชีหั่น เป็นท่อนแบบนี้นะคะ แล้ว แล้วก็อันนี้เป็น น้ำพริกทอดนะคะ หรือว่าพริกเผาก็ได้นะคะ ที่มีน้ำมันนิดนึงนะคะ เราจะมาตกแต่งจานให้สวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็ใส่น้ำไปนะคะ อันนี้นุ่นใส่น้ำประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ตั้งไฟเลยค่ะ แล้วนุ่นก็จะใส่ข่านะคะ ตะไคร้ที่เตรียมไว้นะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่พริกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่พริกลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ นุ่นจะใส่เห็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวให้เห็ดสุกแล้วเราจะตามด้วยกุ้งนะคะ ถ้าถ้าเราใส่กุ้งก่อน กุ้งเขาจะแข็งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ กุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ใส่นะคะน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วนุ่นจะปิดเตาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่ มะนาวข้างด้านนอกนะคะ เราปิดเตาก่อนนะ แล้วเราเลื่อนออกมาให้ไกลจากความร้อนก่อนนะคะ เราก็ ใส่มะนาวลงไปค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบเลยนะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบ เค็มนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ
Cinq mille six cents Taïba. Nein, ja, siebentausend.
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
Nein, ein bisschen weniger, sechs, sechs neun. Ja.
ค่ะ ตอนนี้นุ่นก็มาชิมรสชาตินะคะ ว่าใช้ได้หรือยังนะ แล้วก็ นุ่นชิมแล้วนะคะ ก็ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มอีกสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ
Nein, nein. Aha. Es ist so groß ist es nicht.
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจะเสิร์ฟกันเลยค่ะ
Und? Ja. Ah, das ist unser Thermo. Mhm. Nein, ich brauche noch mehr und noch mehr und noch mehr und alles ist dann nie. Ja, gewöhnt. Ja, gewöhnt. Ja, der Frank.
ค่ะ พอตักใส่จานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้น้ำพริกเผานะคะ ที่เป็นน้ำมันของเขาเนาะ สีแดงๆนะคะ แล้วก็ หยอดลงไปข้างหน้านะคะ เพื่อตกแต่งจานนะคะ ให้สวยงามนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันให้น่ากินยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วนุ่นก็จะตามด้วยผักชีนะคะโรยข้างหน้านะคะ ให้สวยงามก็จะช่วยเพิ่มสีสันสีเขียวเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะดูน่ากินยิ่งขึ้นเนาะ
Un petit ressort.
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มยำกุ้งของเรานะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ลอง ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ